สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิดาบุญผลเลขที่ หกสิบเอ็ด section หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์คือสิ่งใด ๆ ที่นำมาแก่ตลาดให้เกิดความสนใจ ต้องการที่จะเป็นเจ้าของและนำไปใช้ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์หลัก คือ ซื้อเสื้อผ้าเพื่อใช้สวมใส่ ต่อไปอันที่สองนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีตัวตน เช่น คุณภาพรูปแบบตราสินค้า และการบรรจุภัณฑ์ อันที่สามผลิตภัณฑ์ควบ คือการติดตั้ง การขนส่ง การให้บริการอื่นๆ ต่อมาประเภทของผลิตภัณฑ์การจำแนกออกเป็นสองประเภท แบบที่หนึ่ง การจำแนกตามอายุการใช้งาน คือ ผลิตภัณฑ์ไม่คงทน สินค้าที่ใช้หมดไปแล้วภายในหนึ่งปี อันที่สองผลิตภัณฑ์คงทน สินค้าที่เก็บไว้ได้เป็นปีๆนะคะ ต่อมาอันที่สองการจำแนกออกตามลักษณะก็คือ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ และผลิตภัณฑ์ที่จับต้องไม่ได้ แล้วก็การจำแนกตามวัตถุประสงค์ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ